โอ้เยอะนะเนี่ย อันนี้วันเดียวหาได้เท่านี้เลยเหรอ
วันเดียว
โหเยอะนะเนี่ยโหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่คิดว่าจะแบบ
เอ้ยสองตัวนี่ว่า
โอเคถึงแล้วทุกคนสะพานวัดใจ โหสูงมากสูงจริงดูข้างล่างมันจะไม่สูงนะ แลนด์มาร์คประจำจังหวัดตราดเลยนะ ครับตอนนี้ผมขี่มาถึงตัวเมืองแล้วนะตัวเมืองจังหวัดตราด ตอนนี้เดี๋ยวผมก็กำลังขี่หา โรงแรมอยู่ผมดูใน แอปมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะว่าโรงแรมมันก็คืนละ300 บาทนะ โรงแรมถูกๆตอนแรกก็จะไปกางเต็นท์แหละกางเต็นท์2 คนคนละ150ก็300 บาทแต่ว่าผมยัง ต้องการที่ชาร์จแบตไง เดี๋ยวจะชาร์จแบตแล้วก็เคลียร์ของอะไรพวกนี้อีกนะ ผมว่านอน โรงแรมถูกๆน่าจะโอเคกว่านะ เพราะว่าในตัวเมืองตราดเนี่ยมันไม่มีลานกางเต็นท์ที่มันเป็นอุทยานไง ถ้าเป็นอุทยานส่วนใหญ่ก็มันไม่ค่อยมีอ่ะส่วนใหญ่ก็ต้องข้ามไปเกาะช้างเนาะที่เป็นอุทยานนะอุทยานเกาะช้างแล้วก็จะมีทางโซนในเหนือเนาะ อุทยานน้ำตกคลองแก้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปแถวๆโซนนั้นนะทอนโซนบ่อไร่ แต่ตอนนี้ผมมา พักในเมืองก่อนคืนนึงเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องมาเดินตรง ผมอยากมาหาอะไรกินตรงตลาดถนนคนเดินถนนคนเดินจังหวัดตราดนะเห็นเขาบอกว่ามีแค่วันเสาร์เนาะผมก็เลยมานอนในเมืองดีกว่าเนาะจะได้ใกล้ๆกับตลาด หาที่พักแล้วก็เก็บของเสร็จเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวในรอบๆตัวเมืองจังหวัดตราดนั่นแหละนะตรงท่าเรือ แล้วก็ตรงหมู่บ้านชาวประมงแล้วก็ตรงประภาคารนะแถวประภาคารแหลมงอบ ทุกคนผม ได้ที่พักแล้วนะคืนละ450 บาทอยู่ตรงติดกับถนนคนเดินจังหวัดตราดเลยนะ450 บาท ไปเดี๋ยวจากนี้ผมจะขี่รถไปตรงบ้านน้ำเชี่ยวนะ แล้วก็ไปตรง ประภาคารแหลมงอบนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นผมก็ต้องมา เดินตรงถนนคนเดินด้วยมาดูว่ามีอะไรกินนะ ไปจากนี้ก็20 กิโล ตอนนี้ผม ขี่มาถึงแล้วชุมชนบ้านน้ำเชี่ยว อันนี้มันต้องเลี้ยวขวาข้างหน้านี่ จุดไฮไลท์จุดเช็คอินของบ้านน้ำเชี่ยวสะพานวัดใจ น่าจะต้องเลี้ยวนี่นะ จอดรถนักท่องเที่ยว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สะพานไปทางไหนครับผมไปถ่ายรูปตรงสะพาน
สะพานใจ อันนี้สวย อันนี้มีเกาะตรงกลางอยู่ข้างๆกันริมคลองอันนี้
อืม
ก็นั่งเรือเที่ยวกันนะ
ส่วนใหญ่เขาไปตอนเย็นกันตอนเช้าหรือว่าตอนเช้า
ไปได้ตลอดเวลาเลยครับ คือว่าทาง8 โมงถึง6 โมงเย็น แล้วนั่งเรือ
8 โมง 6 โมงเย็นใช่ไหม
ก็ไปกันมาหลายเที่ยวเลยครับ
อ๋อสองคนไปได้ไหม
ฮะ
สองคนมีแค่สองคน
สองคนก็ไป
สองคนก็ได้แล้วแต่
อ๋อ
มากี่คนครับ
มาสองคนเนี่ยคนเท่าไหร่ครับ
ถ้า 400ครับสองคน400สามคนก็400สี่คน400อย่างเงี้ย
ถ้าเราไปสองคน อ๋อเป็น
ตามนะคนเดียวก็400
อย่างนี้ก็ไปแชร์คนอื่นได้ใช่ไหมหมายถึงนั่งได้กี่คน
ได้ มันนั่งได้8 คนเรือลำนะเนี่ยมีหลังคา
อ๋อ
มีนะอะไรเสื้อชูชีพในพร้อมน้ำเนิ้มดื่มพร้อม
ได้ได้ อ๋ออันนี้เป็นธนาคาร
น้ำปล่อยปูฮะปล่อยเล็กจับใหญ่ฮะ
ปูม้าใช่ไหม อ๋ออันนี้ผมเข้าไปดูได้ไหมใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวนี้ครับทำนี้ครับ
โอเคผมขอถ่ายนะครับ
ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้แล้วแต่
ขออนุญาตโอ้
มีปูดำนะ เลยครับ
ปล่อยตรงนี้เลยหรือว่า
ตอนนี้นี่มีรางสไลเดอร์ปล่อยที่ปล่อยส
อ๋อ
แล้วมันลงไปไหนอ่ะ
ไลเดอร์ นี่ลงไปในคลองนี่นะเดินไปในคลองนี้
ลงไปในคลอง
คลองเนี่ยมันมีท่อลงไปในคลองนู่นเลยครับปล่อยลงไปเนี่ย เราจะปล่อยน้ำมันลงไหลมา
อ๋อ
มันไม่ต้อง
เนี่ย
นึกว่ามันต้องปล่อยตรงที่
หรือเราจะไปทะเลไปปล่อยในเรือก็ได้แล้วแต่เรา
อ๋อ
แล้วแต่แขกนักท่องเที่ยวเนี่ยมีปูอยู่ในนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
ปูอะให้นักท่องเที่ยวปล่อยแล้วแต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะทานอะไรแล้วแต่จะทำบุญนะ
ไม่เห็นเมื่อกี้มองไม่เห็นอ๋อ อันนี้ปูดำปูดำใช่ไหมครับอันนี้โตเต็มยังครับหรือว่ามันยังใช่ไหมตัวเล็กอยู่ยังไม่โตตัวเล็กอยู่ใช่ไหม
ปูดำนะ ยังไม่โตฮะตัวเล็กตัวนี้ฮะมันรู้ว่าข้ามจะโตทันทีฮะที่เข้าตัว
เดี๋ยวผมพาเดินมาดูบรรยากาศตรง ริมคลองนะ นี่เห็นปะอันนี้เป็นสะพานวัดใจ สะพานที่เหมือนเป็น แลนด์มาร์คของที่นี่แล้วนะ <laughs> สะพานวัดใจ จุดเนี่ยเป็นจุดล่องเรือครับบอกว่าล่องเรือไปตรงนู้นไปชมป่าโกงกางอะไรตรงนู้นนะครับ ส่วนใหญ่เขาทำอาชีพประมงแล้วตอนนี้เขาก็ ทำประมงแล้วก็ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหน่อยได้นะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามป่าชายเลน เนาะ
แล้วแต่กี่มากี่คนนะ3 คนก็400 4 คนก็
โอ้โหกลิ่นปลาแบบนี่เปล่าเนี่ยแหละประมงของจริง เพิ่งขึ้นมาจากเรือเลยนะ ปลาเนี่ยนี่ตัวใหญ่จะเป็นตรงนั้นน่ะเห็นปะ
เออที่เขาเห็น ลอยมาอยู่บ้านนั้นน่ะ
ตรงนั้น
แฟนขึ้นไปไหมคะลองข้างล่าง
โอ้สูงเลยนะ
ไม่ตรงนั้นคือมันเป็นรูๆไงแฟนลองขึ้นไปดูเดี๋ยวเขายืนข้างล่างนะ
ไปลองขึ้นไปดูนะครับโอ้มันก็ ดูข้างล่างมันไม่สูงนะเนี่ย พอขึ้นมาก็ใช้ได้อยู่ สูงอยู่สูงอยู่ โอเค ผมว่าที่เขาสร้าง สะพานสูงอันนี้น่าจะ ให้เรือใหญ่มันสามารถลอดผ่านไปได้เนาะ นะผมเดานะโอ้แต่ผมเก็บของก่อนเผื่ออะไรมีอะไรร่วงไว้นี่จบเลยนะ โอ้แล้วลมแรงจังวะ แล้วทำไมลมมันแรงขนาดนี้ <laughs> ผมจะสั่นทำไมเนี่ย สูงจริง โอ้ โอ้แล้วผมจะเดินช้าทำไมเนี่ยเดินเร็วๆดิ โอ้โห โอเคถึงแล้วทุกคนสะพานวัดใจ แต่ว่ามันดีมันก็แข็งแรงอยู่แหละมันเป็นเหล็กอะ โอ้ โหสูงมากสูงจริงดูข้างล่างมันจะไม่สูงนะ โอ้ตรงนี้ก็มีอะไรนะมัสยิดด้วยตรงนู้นทุกคนเห็นปะ คือตรงนี้มันมีเขาเรียกว่ามีชาวบ้านสาม วัฒนธรรมมีชาวไทยแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ ชาวมุสลิมนะ สะพานวัดใจ เฮ้ยเหมือนจะมีคนหารค่า เหมือนจะมีคนหารค่านี่แล้ว ผมเนาะ <laughs> เฮ้ย มันโยกเยกอยู่นะเนี่ย <laughs> เหล็กกันนะ เราเดินข้ามแบบชิวๆเราโอ้นี่ไงเนี่ยทุกคนอย่างที่บอกอะเนี่ยประมงแท้ๆส่วนใหญ่ที่นี่เขาทำประมงได้เนี่ยน่าจะ กำลังจะออกไป หาปลานะ อันนี้เขาก็เพิ่งขึ้นมาจาก ทะเลเลยนะเนี่ยปลาสดๆเลยเนี่ยเขาก็น่าจะเอาไปขายแล้วแหละ โอ้เห็นไหม นี่ทุกคน ปลาเนี่ยสดๆเลยครับ นี่เขาเรียกปลาอะไรครับผม
มีปลาไก่
ปลาไก่
ปลาป่น
โอ้
ส่งโรงงานปลาป่น
อืม
ทำปุ๋ยทำอาหาร
อืมมันตัวใหญ่ได้แค่นี้เหรอวะแค่
ตัวใหญ่แค่นี้
ใหญ่ได้แค่นี้นะครับ โอ้เยอะนะเนี่ย อันนี้วันเดียวหาได้เท่านี้เลยเหรอ
วันเดียว
โอ้เยอะนะเนี่ย เยอะมาก
เยอะปลามันไม่แพงปลาถูก
อ๋อปลาถูกๆใช่ไหม อ๋อนี่คนละปลาคนละอย่างกันใช่ไหมตอนแรกนึกว่าโตเป็นอย่างนี้
ไม่
คนละอย่าง
อันนี้ปลาอะไรครับผม
ปลาละอย่างคนละอย่าง
อ๋อ
คือมันพวกนี้มันเข้าอวนไง
คล้ายๆกันเลยเนาะ
เขาไปลากตัวนี้แล้วมันจะเข้า
ครับผม
อันนี้ปลาแมงปอ
มีปูด้วย
มีปลาหมึกด้วย
มีกั้งด้วย
โหได้เยอะเหมือนกันนะนี่
มันมีเนื้อค่ะปลาเนี้ย
มี
แล้วแบบนี้เขาซื้อไปทำอะไรอะคะ
อันนี้
โรงงานอุตสาหกรรม
เขาเอาไปทำอะไรอะ
โรงงานปลาป่นทำปุ๋ย
ปุ๋ย
อ๋อเหรอคะ
ทำปุ๋ยทำอาหารเป็ดอาหารไก่
แล้วแบบนี้เหรอคะ
แบบนี้ก็
เอาไปขายตลาด
ทานฮะ ไปขายตลาด
อ๋อก็เลยแยกเลย
แยก
แล้วมันโลละเท่าไหร่คะแบบนี้
อันนี้5 บาท6 บาท
โอ้
แต่อันเนี้ย
โอ้อันนี้มันรวมกันใช่ กุ้งมีปลาหมึกมี
แต่
อันนี้ออกไปตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย เช้าหรือว่า ออกไป
เช้าเย็นเข้า
อืม
เช้ามืดเย็นเข้า
ลองขึ้นไปข้างบนไหมน่ะ
เขาขายไม่ไม่ขึ้นแค่แฟนก็คานเขาก็ไม่ไป
โอ้แต่มัน คือจะแบบ <laughs> สูงจริง
แฟนยังคานแล้วเขาจะไปได้ไง
โอ้ เยอะนะแน่นๆเลย
นี่มีกี่ตัวนี่กังตัวเล็ก
พี่มังเข้าไปแล้ว เบน
อ๋อมีคนเอาไปแล้ว
ตัวเล็ก
เบนดอกอ่ะ
เออบิน
โอ้
เบนดอกตัว
เฮ้ยกระเบน
ไหนแกลองจับเบนดอก
นู่นนู่น
ว้า
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่คิดว่าจะแบบ
เอ้ยสองตัวนี่ว่า
ตัวนั้นตัว
หาคนหาก่อน
ไปเรียกลูกค้าดิวันนี้มันเสาร์น่าจะมีแต่มันต้องมาเช้าป่ะ
ถ้ามีคนหา
ว้าตอนเย็นก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะแต่ตอนนี้แดดมันก็ยังร้อนอยู่นะ โอ้ย เนี่ยแหละทุกคนประมงหมู่บ้านประมงบ้านน้ำเชี่ยวแวะมาได้นะก่อน จะไป เกาะช้างเกาะกูดก็แวะมาได้นะ เนี่ยที่เขาทำสะพานสูงเพราะว่าในเรือมันใหญ่ไง เรือมันได้รอดไปได้
อะไรเรือมันรอดไม่ได้อ๋อเขาทำให้เรือ
สะพาน ใช่ทำให้เรือคิดว่าทำให้คนมาถ่ายรูป
ไม่ใช่
เขาทำให้เรือแหละแต่ว่าทีนี้มันเป็นจุด อะไรจุดเช็คอินจุดไฮไลท์ไปแล้วกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนเป็นสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านน้ำเชี่ยวไปแล้วอะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เขาทำไว้สำหรับที่นั่งถ่ายรูปให้แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ทำตอนนี้ยังไม่ได้ทำตอนนี้เขาทำให้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะตัวเนี้ย
อ๋อนี่
เออแต่เนี้ยปลอดภัยถ่ายเก็บมุมสวยๆได้เลย
อันนี้ผม ขี่ออกมานะ เหมือนจะเป็นป่าเมื่อกี้เป็นป่าโกงกางป่าชายเลนนะข้างๆเนี่ยทุกคน ตรงถนนหลักอ่ะเขาปิดซ่อมแซมไงเขาเลยชี้ให้เลี้ยวมาถนนเส้นนี้นะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปโผล่ไหน <laughs> เนี่ยสรุปแล้วก็คือเราก็ มาที่ ประภาคารนะประภาคาร แหลมงอบ เรานั่งรอคนมาหารค่าเรือสักพักหนึ่งก็ไม่มีคนเลยผมก็เลย อ่ะเดี๋ยวมานี่ก่อนแล้วกัน ประภาคารแหลมงอบเดี๋ยวอาทิตย์มันจะตกซะก่อนนะ เข้าเขตเทศบาลแหลมงอบน่าจะเลี้ยว ซ้ายแหละ บ้านใหญ่ป้อม เหรอ ใหญ่ป้อมไม่น่าใช่ ฝั่งนู้นเหรอ <laughs> ถนนปิดถนนเส้นหลักปิดเราก็ เขาชี้ให้มาทางนี้แล้วก็พาเราหลุดมาไหนไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย เราอยู่ตรงนี้ อ๋อเราขี่ออกไปทางนู้นเรามาผิดทาง โอเค เมื่อกี้ที่รถมันเลี้ยว ซ้ายเราต้องเลี้ยวขวาเราก็หลุดมาตรงอะไรวะ เนี่ยไม่แน่ใจชาวประมงธนาคารปูม้าอีกแล้ว หมู่บ้านชาวประมงนั่นแหละ เนี่ยเมื่อกี้เราเลี้ยวออกมาจากทางนี้นะเราต้องไปทางนู้น ถ้าต้องเลี้ยวซ้ายก็จะถึงแล้วประภาคารอันนี้เป็นถนนหลักเนี่ยจริงๆเมื่อกี้ถ้าถนนไม่ปิดเราก็ วิ่งถนนเส้นนี้แหละ ที่พาอ้อมนิดหน่อย ตรงนี้ก็มีของขายด้วยโอ้ นี่ครับถึงแล้วประภาคารแหลมงอบ ป้ายสุดขอบตะวันออกนะเราถ่ายป้ายตรงนี้กัน เดี๋ยวรอคนแป๊บนึงเราจอดรถตรงนี้ได้ปะไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีเส้นอยู่เส้นขาวอยู่จอดได้แหละ โอเคมาแล้วครับถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ สุดแผ่นดินตะวันออก อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดว้าว ลมเย็นมากครับตรงนี้ โอ้ อ๋อนู่นไง เกาะช้างชัดมากไกลมากดูดิ โอ้เห็นป่ะทุกคนในกล้องเห็นไหมไม่รู้นะ ด้านหน้าเนี่ยเกาะช้างทุกคน ใกล้อยู่เนี่ยแต่ว่าทำไมตอนผมนั่งเรือไปเป็นชั่วโมงเลย นั่งบนเรือเฟอร์รี่น่าจะขึ้นตรงนี้ได้เนาะแล้วก็ตรงเหมือนจะมีท่าเรือตรงนี้ท่าเรือหนึ่งนะท่าเรืออ่าวธรรมชาติอันนี้มันแหลมงอบอะเรือประมงเรือใหญ่ๆอะอันนั้นแต่ที่เราไปดูเมื่อกี้มันเป็นเรือเล็กไงเรือเล็กเรือชาวบ้านนะอันนี้มันเป็นเรือใหญ่เรืออุตสาหกรรมเลยอะเรือที่แบบ จับจริงจังจับเยอะอะเน้นปริมาณเยอะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารนะซีฟู้ด โหว่าแต่ทำไมสีน้ำเป็นยังไงทุกคน ลมมันน่าจะแรงอ่ะดูดิน้ำมันเป็นสี น้ำขุ่นเลย ผมยังไม่ได้ถ่ายนี่ให้ดูเลย นี่นะคนประภาคารแหลมงอบนะ แต่เขาทาสีนี่สวยมาก คือเรียกได้ว่าเป็น แลนด์มาร์คประจำจังหวัดตราดเลยนะ โอ้มันสามารถขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะเขาปิดอยู่ แล้วลมเย็นมากโอ้ลมเสียงลมเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะ ลมแรงจริง แต่ว่าผมให้ดูสีน้ำตรงนี้โอ้โหสีชาไทย เนี่ยทุกคน ลมแรงมาก นู่นนะตรงเห็นท่าเรือไกลๆตรงนู้นน่าจะเป็นท่าเรืออ่าวธรรมชาติที่จะข้ามไปเกาะช้างอ่ะ ถึงสักที จังหวัดตราดจุดเช็คอิน จังหวัดตราดนะทุกคนโอ้โหผมก็ เอามอเตอร์ไซค์ไปถ่ายรูปคู่กับป้ายสุดแผ่นดินตะวันออกเรียบร้อยนะ อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ตรงนี้เขาก็มานั่งเล่นนั่งปิกนิกกันได้นะเพราะว่าลมมันเย็นอ่ะแล้วก็มีที่นั่งเยอะมากเลย บรรยากาศตอนเย็นก็น่าจะดี feel มันได้นะเนี่ยนั่งกินหมูกระทะได้ไหม <laughs> feel มันน่านั่งกินหมูกระทะมากเลยลมเย็นๆนั่งกินทะเลนั่งกินซีฟู้ดเนาะ ไม่รู้จะไปไหนแล้วนะตรงนี้ ตรงนั้นก็มีชายหาดหอยขาวแต่ว่าก็น่าจะขี่ไปไกลนึงอีกไกลเลยแหละอีกไกลเลย โหอันนี้ก็คือ ตึกแถวนี้เป็นเซเว่นหมดเลยปะ
ไม่ มันมีแค่สองคูหาแบบแค่อ๋ออ๋ออ๋อไม่นะตามหมดเลย
ไม่อะไรดู อ๋อเหรอ หมดเลย ใช่เซเว่นใหญ่มากเป็นเซเว่นที่ใหญ่อะ
สวยอ่ะ
<laughs> เขาทาสีเนาะ แผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดตราดเกาะช้างหาดทรายงาม
จากอันนี้ก็สวยนี่ก็สวยสองที่เนี้ย
เกาะกูด แสน วัดเก่าแสนตุม เดี๋ยวนะ เนี่ยหาดทรายงามผมยังคิดอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน
กิโลมันอยู่ตรงไหน
อ่าวตาลคู่อ๋ออ่าวตาลคู่ก็ไม่ไกลนี่ ไปได้เนี่ย
ก็เนี่ย17 กิโลเอง
ได้ เดี๋ยวลองขี่ไปดูนะ ไม่ไกลอยู่ที่นี่เดี๋ยวนะอ่าวตาลคู่ อ๋อรู้แล้วมันอยู่แถวแถวสนามบินอยู่แถวสนามบิน อ๋อโอเคโอเค เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว <laughs> ไม่รู้ทันหรือเปล่านะแต่มันก็แค่4 โมงเองอะตอนเนี้ย4 โมงกับ5 โมงนะไปยังพอมีเวลาอยู่ ไปผมจอดรถขวางเขาไปเนี่ย ไม่น่าขวางเลยเพราะว่ามันอยู่ในเส้นขาวอยู่ไปกันต่อครับ เนี่ยแหละรถทริป ก็ดูจะดูแบบไปหลายที่หน่อยนะ โอเคไป ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว อ๋อแล้วตรงเนี้ย เฮ้ยมุมนี้ก็ใช้ได้นะครับ มุมนี้เป็นไง มุมนี้ก็สวยนะครับ ได้อยู่ได้อยู่มุมนี้ก็ได้อยู่ ไป ออกเดินทางกันต่อ เหมือนจะเป็นท่าเรือเฉยครับ ท่าเรือท่าเทียบเรือประมง เป็นสะพานปลายื่นเข้าไปในทะเล
หลวงเขาเรียกสะพานปลา
ใช่ส่วนใหญ่เขาเรียกสะพานปลานะสะพานประมงหรอสะพานเทียบเรือ ไม่รู้สะพานอะไรกันแน่ เรียกสะพานว่าให้ ลมแรงมากทุกคนถ้าเสียงลมเข้าไปก็ขออภัยด้วย เพราะตรงนี้มันลมมันแรงแรง เราขี่มาตรงทางเข้านะเป็น อ่าวตาลคู่เมื่อกี้เห็นป้ายชี้มาทางนี้นะ ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะทางเข้าเนี่ย อยู่ใกล้ๆกับเกาะช้างอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะช้างนะ ก่อนไปเกาะช้างก็แวะมาได้อ่าวตาลคู่แต่ตอนนี้ผมยังหาทางไม่เจอเลยว่าทางไหน นี่ครับโอ้แต่ว่าน้ำมันขึ้นนะสิ โอเคอ่ะนี่ถึงแล้วอ่าวตาลคู่ โอ้ถึงแล้วขี่มาจาก แหลมงอบ16 กิโลนะ ถึงอ่าวตาลคู่
เกือบ30 นาทีเพราะว่าไปหลงทาง
ไม่หลงแค่เลยไปนิดนึง ป้ายมันเข้าใจผิดไง ก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับเห็นเกาะช้างด้านหน้าโอ้โห ตรงนี้ยิ่งใกล้เกาะช้างเข้าไปใหญ่เลย ไปครับ เดี๋ยวไปเดินดูก่อนว่าหาดทรายเป็นอย่างไร อ๋อลมเย็นลมแรงมากอ๋อแต่ว่ามันขึ้นมันก็แรงเหมือนเดิมแล้วก็ ทรายมันไม่ใช่สีทรายขาวนะเป็นทรายแดงๆออกแดงๆนิดนึง โอ้ โหแต่เด็กเล่นน้ำเยอะนะเนี่ยเห็นไหมทุกคน เด็กเล่นน้ำโคตรเยอะเลย โหแล้ว น่าจะเป็นเด็กแถวนี้ป่ะ
น่าจะไปถามที่แบบสำหรับเล่นน้ำ
เออมันใกล้นี่ไงใกล้เกาะช้างไงคนก็เลยมาแวะเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้ป่ะ เออแล้วก็มันห่างมันไม่ไกลจากตัวเมืองตราดด้วยไง เด็กเล่นกันเต็มเลย เราก็ไปเดินเล่นก็ได้นะ แต่คลื่นมันก็แรงอยู่นะเนี่ย ให้ดูบรรยากาศยามเย็นทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกนะแสงส้มๆอาทิตย์รับขอบฟ้า มานั่งรับลมทะเลอีกแล้ว จังหวัดตราดหนีไม่พ้นทะเลนะ อยู่ใกล้ๆสนามบินตราดเลยนะก็คือก่อนถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติแหละ ก็แวะมาได้ถ้าใครจะไปตราดถ้าใครจะไปข้ามไปเกาะช้างก็แวะมาได้หรือขากลับจากเกาะช้างก็แวะมาได้นะทางนี้ก็ ถ้าจะเข้ากรุงเทพก็ต้องผ่านตรงเนี้ยผ่านไม่ใช่ผ่านตรงนี้ขี่เข้ามาอีกนิดนึงอีก3 กิโลเข้ามาอีก3 กิโลนะจากถนนหลัก อ่ะไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู บรรยากาศชายหาด ผมเดินลงไปอย่างเงี้ยแหละเฮ้ย โอเค ไม่อยากผมขอ เวลาถ่ายรูปแป๊บนึง โอ้แต่เด็กเล่นกันสนุกมากเลยดูดิเห็นปะ เฮ้ย เด็กเล่นเยอะมากหาดนี้นะ ไม่เหมือนหาดที่เราไปหลายๆที่ที่จังหวัดตราดเนาะไม่ค่อยมีคนเล่นเลย ก็ดูเล่นสนุกนะ นี่ปะตาลคู่ปะนี่ปะสองต้นนี้ปะ น่าจะใช่นะ เนี่ยทุกคนอ่าวตาลคู่นะ ใครที่จะไปเกาะช้างก็แวะมาได้นะก่อนถึงเกาะช้างนิดเดียวเอง ไปเดี๋ยวเราจะขี่รถกลับตัวเมืองตราดแล้ว กลับไปพักแล้ว สำหรับคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็รอติดตามมาได้เลยทุกคนก็เที่ยวในจังหวัดตราดอีกนะอีก1วันแหละคลิปหน้านะทุกคนก็ ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน